Harmony Herb นวัตกรรมอีกระดับจากธรรมชาติ ทางออกครั้งใหม่ในการแก้ปัญหาของคุณผู้ชาย ปัญหาการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศของผู้ชาย นับได้ว่าเป็นหนึ่งในปัญหาใหญ่อันดับต้นๆ ที่ไม่มีใครอยากพบเจอกับตัวเอง เพราะนอกจากจะส่งผลต่อความมั่นใจของผู้ชายแล้ว ยังส่งผลกระทบต่อชีวิตครอบครัวอีกด้วย Harmony Herb ด้วยสูตรพิเศษเฉพาะสกัดจากสมุนไพรธรรมชาติ เช่น โสม กระชายดำ และหญ้าหนอน ช่วยบำรุงร่างกาย บำรุงไต ลดความดัน บำรุงต่อมลูกหมาก เสริมสมรรถภาพทางเพศให้แข็งแรง ให้การไหลเวียนของเลือดในร่างกายให้ดีขึ้น จากที่เคยติดขัดและตีบตัน เปลี่ยนให้เลือดเดินทางอย่างไหลลื่น ปรับสมดุลแก่ร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ไม่ถึงยี่สิบนาทีอย่างนั้นว่าได้ตายไปแล้วเกิดขึ้นมาใหม่เป็นหนุ่มอีกรอบหนึ่งเนี่ย
Harmony Herb จากปกติ หนึ่ง กล่องในราคา ห้าร้อยแปดสิบ บาท พิเศษวันนี้ สาม กล่องในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท สนใจติดต่อ call center ศูนย์ แปด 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 หนึ่ง สี่ เก้า ศูนย์ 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 ถึง สี่